อีกแล้วนะครับกับวันนี้ผมช่างเล็กนะครับวันนี้ลูกค้าเอา oppo 2020 oppo a 5 2020มาให้ลูกค้าบอกกดไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากดไม่ได้ยังไงนะครับนะครับตัวนี้ผมกดกดไม่ติดเปิดไม่ติดอ่าเดี๋ยวเรามาแกะเครื่องดูกันเลยครับว่าเป็นที่อะไร นะครับหลังจากที่แกะเครื่องมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทําการตรวจเช็คดูนะครับเหมือนกับว่าปุ่มเปิดปิดตัวนี้เสียนะครับลดเสียงเพิ่มเสียงยังใช้ได้เดี๋ยวเรามาเทสดูว่าเครื่องเปิดติดปกติไหมนะครับเดี๋ยวเรามาเทสดูกันว่าเครื่องเปิดแล้วใช้งานได้ปกติไหม จะได้แจ้งลูกค้าทีเดียวน,นี่ oppo สองพันยี่สิบ oppo a ห้าอ่ะนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ การเปิดเครื่องนะครับโดยไม่ผ่านสวิตช์เดี๋ยวรอเครื่องเปิด เดี๋ยวรอเครื่องรีบูตสักแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้อาการนี้เป็นได้หลายสาเหตุนะครับเดี๋ยวต้องต้องแกะดูเครื่องนะครับบางทีอาการเดียวกันอาจจะไม่ใช่จุดเสียจุดเดียวกันก็ได้นะครับตอนนี้เครื่องเหมือนเครื่องลูกค้ารีเซ็ตมานะครับเดี๋ยวไปตั้งค่า อะไรข้ามได้ก็ข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าไปตั้งค่าเอาเองอเครื่องจะร้อนมากเลย สรุปว่าเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวหาอะไรตัวปุ่มสวิตช์เปิดปิดมาเปลี่ยนไม่จะใช้ได้จะี๋ลองหาอะไรมาเปลี่ยนดูก่อนอ่นะครับ หลังจากเปลี่ยนซ่อมเสร็จแล้วใส่อะไรเรียบร้อยครับใช้งานได้ปกติเดี๋ยวประกอบเครื่องเสร็จก็ส่งงานคืนลูกค้านะครับสาเหตุหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับอาการนี้แต่ว่าต้องเอามาให้เช็คดูก่อนนะครับบางทีอาการเดียวกันอาจจะเป็นคนละแบบนะครับอาจจะเป็นคนละสาเหตุก็เป็นได้นะครับสนใจส่งซ่อมก็ ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเดี๋ยวให้ที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวมีคลิปมาจะมาทำเป็นแนวทางซ่อมให้ดูอีกนะครับตัวนี้กดช่วยกดติดตามช่องช่างเล็กนะครับเรามีงานซ่อมมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับตัวนี้